เอาละครับผู้ชมครับนะฮะในขณะนี้เนี่ยผมมีโอกาสนะฮะได้มาถึงจังหวัดสงขลานะครับและแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่ามาถึงสงขลาเนี่ยไม่คุยกับท่านนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะต้องเรียกว่าเป็นอาซ่อสงขลาเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งถือว่าเอ่อเริ่มทำธุรกิจกับจอยแอนคอยมาจนประสบความสำเร็จนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนนะครับแขกรับเชิญนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะต้องขอทักทายก่อนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อณัฎฐ์ชุดาสิริชววัฒน์นะคะ จากสงขลาค่ะ
นะครับผมตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้ว
สูงสุดแล้วค่ะ
สูงสุดแล้วนะครับผมนะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่เลยนะฮะทุกวันนี้ก็เรียกว่าสุขสบายครบถ้วน
ค่ะ ครบถ้วนสบายชีวิตทุกวันนี้
ครบถ้วนนะฮะ
ง่ายไปหมด
อืมอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับอิสระ
ง่ายไปหมดอิสระ
อิสระนะฮะคุณผู้ชมครับหลายคนเอ๊ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งจะดูไปนามสกุลคุ้นๆนะฮะเหมือนนามสกุลเดียวกันเลยนะครับเป็นอะไรยังไงกันเอ่ย
ค่ะ เป็นสามีค่ะ มีสามีแล้ว
เอามีสามีแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ เป็นสามีเองค่ะ
นะครับผมนะฮะก็เป็นสามีกันนะฮะวันนี้มาดูภรรยาเพราะว่าที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นสาขาที่พัทลุงนะครับ
สาขาพัทลุงค่ะ
ใหญ่โตมโหฬารเลยนะฮะ
ค่ะใหญ่มาก
ครบถ้วน
ภูมิใจนำเสนอ เพราะว่าเป็น
อืม
เป็นความฝันค่ะเป็นสิ่งที่
ครับผม อืม
ทำขึ้นมากับมือแล้วมันภาคภูมิใจมาก
ครับ
แล้วก็ให้ผู้คนได้ใช้ประโยชน์กัน
อืม อืม
มีความสุขค่ะ เห็นผู้คนเดินเข้าไปแล้วยิ้มแย้มแจ่มใส
อืมครับผม
อ่า ตรงเนี้ยค่ะ ก็ชื่นใจ
เนาะ เราเห็นตรงนี้เราก็มีความสุข
มีความสุขค่ะ
นะฮะ ต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้าเกิดเราได้พูดคุยกับทางพี่สมเกียรติไปนะครับว่าช่วงชีวิตอาจจะมีล้มล้มลุกลุกลุ่มลุ่มดอนดอนต้องมาถามทางภรรยาด้วยดีกว่านะครับว่าในช่วงที่พี่สมเกียรติเขาล้มล้มลุกลุกเนี่ยเราอยู่ด้วยไหมหรือว่าแต่งงานกันแล้วหรือยังหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ ค่ะ แต่งงานกันแล้วคือจากแต่ก่อนก็มาจากครอบครัวที่ยากจนทั้งสองคนเหมือนกันสิ่งหนึ่งแรงบันดาลใจของเด็กคนหนึ่งเห็นว่าโตขึ้นฉันต้องรวยให้ได้
อืม อืม ครับ อืม
โตขึ้นฉันต้องรวยฉันต้องให้แม่ฉันสบายให้ได้
อืม สบายอ่า
และถ้าฉันมีลูกลูกฉันต้องไม่ลำบากแบบนี้
ครับ อืม
นี่คือแรงบันดาลใจมาตั้งแต่เล็กทั้งสองคนแล้วเราก็มาเจอกัน
ครับผม อืม
ตอนนั้นพี่เขารับราชการทหารอยู่ที่ที่จังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ
ครับอืม ครับผม
ส่วนพี่ก็เป็นนิสิตมหาลัย
อือหือ
อ่ ก็เลยไปจ๊ะเอ๋พบรักกัน
ครับผม อืมนะฮะแล้วก็
อืมที่งานงานประจำจังหวัดอ่าไปเจอกันแล้วก็
อืมนะฮะ แล้วก็ใช้ชีวิตมาด้วยกันนะฮะอาจจะมีเขาเรียกว่ามีเอ่อก็มีลำบากมีอะไรบ้างเป็นปกติถูกไหมฮะในช่วงเวลานั้นนะฮะ
ใช่ค่ะก็ได้แต่งงาน ช่วงเวลานั้นก็ตอนแรกคิดว่าครอบครัวน่าจะมั่นคงเพราะว่าพี่เป็นครู
อืม ครับ
พี่เขารับราชการทหารก็คิดว่าเออนะสองเราคงมั่นคงแล้วล่ะในชีวิตสังคมไทยพออยู่ได้
อืม ครับผม อืม เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมองดูก็คือราชการทั้งคู่
อืม ค่ะแล้วทีนี้พออยู่มา
นะฮะ ครับ
เริ่มมีลูกมีอะไรขึ้นมาก็เริ่มเอ๊ะค่าใช้จ่ายเริ่มไม่พอ
อืม อ๋อ
ก็เลยจุดนี้เอง
ครับผม
ก็หาโน่นหานี่มาทำเพราะเราขยันทั้งคู่อะค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็พี่เขาก็เป็นคนขยันส่วนพี่เองก็ขยัน
อืม ครับ
ปลูกผักเลี้ยงหมู
อืม
ขายโน่นขายนี่อะไรก็ได้ที่เป็นเงินเข้ามา
อืม
เสริมจากรายได้ตรงนี้ก็ทำ
ครับผม อืม
แล้วก็ช่วงจังหวะนั้นน่ะพี่เขาทำธุรกิจเสริม
อืม ครับ
ขายหวยเถื่อน
อืม
แกเป็นทหารนะคะขายหวยเถื่อนในค่ายทหาร
อืม ครับผม อา
แล้วก็จากตรงนั้นประมาณรุ่งเลิศมากตอนนั้นสามารถซื้อรถยนต์ได้
ครับ โอ้
สามารถมีทองมีอะไรใส่เงินเดือนเราสองคนเนี่ยไม่ต้องใช้เลย
ครับผม ไม่ต้องพูดถึงเลยแหละไอ้ตรงนั้นน่ะพอเลยแหละ
ไม่ต้องพูดถึงมันโอ้โหมันล้ำซ้ำมากตอนนั้น
อืมครับ
ชีวิตก็ถือว่าจุดหนึ่งที่พีคขึ้นมาณตอนนั้น
อะฮะ อา ครับ
พี่ก็มีความสุขค่ะ
อืม
ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง
ครับ
มีคนไปหาที่โรงเรียนสอนหนังสืออยู่
ครับ อา ครับ
บอกว่าสามีเราอะเป็นหนี้เขา
อ๋อ
ตรงจุดเนี้ยค่ะวันนั้นก็เลยเอ๊ะเป็นหนี้ได้ไงเราสบายดีอยู่
ครับ อืม ในเมื่อเราก็มีกินมีใช้ทุกอย่างดูดีหมด
ใช่ค่ะกลับมาถึงบ้านวันนั้นจุดเปลี่ยนของชีวิตพี่คือก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับอืม ครับ อืม ครับผม
แม่ก็บอกว่าเออนะมีไฟแนนซ์มาหาที่บ้านเอ้ยรถเราซื้อเงินสดนี่
อืม อืม อืม
ทำไมอะไรเนี้ยก็เลยได้ถามพี่เขาพี่สมเกียรติว่า
ครับผม อืมครับ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่เขาบอกว่าอืมเป็นหนี้เขา
ครับ อา
เพราะว่าขาดทุนธุรกิจตัวเนี้ย
อ๋อ
การทำหวยเถื่อนเนี่ยขาดทุนเยอะมากขาดทุนมาเป็นปีแล้วล่ะ
ครับผม อืมอืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็นหนี้เท่าไหร่รวมเบ็ดเสร็จบอกเงินกู้ในค่ายกี่เจ้ากี่เจ้าฉันกู้หมดเลย
อืม อืม
ส่วนในหมู่บ้านที่เราอยู่ใครออกดอกเบี้ยกี่คนก็กู้หมด
กู้หมดอืม
ฉันลำบากมาเป็นปีแล้วรถฉันก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์แล้ว
ครับ อืม อืม
ถามคำหนึ่งว่าเท่าไหร่
ครับ
คำตอบที่ได้คือสามล้าน
คือ สามล้านบาท
คืนนั้น
ได้ยินตอนนั้นเป็นไงครับ
โอ้โหคือเราเป็นคนที่วางแผนชีวิต
ครับ
มาตั้งแต่เด็กแล้วว่าต้องรวย
อืม
อืมต้องทำให้ได้ต้องมีสิ่งที่ดีในชีวิตให้เกิดขึ้นให้ได้แต่พอมาฟังตรงนี้เอ้ยทำไมเป็นแบบนี้
ครับผม ครับ อา
คืนนั้นเขาดับไฟนอนกันหมด
อืม
พี่นั่งอยู่ในความมืดคนเดียว
ครับ
นั่งอยู่ร้องไห้
อืม
คิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำยังไงดีสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยนั่งทบทวน
อืม ครับ อืม
ตัดสินใจค่ะพอรุ่งเช้าบอกแม่บอกทุกคนว่า
ครับ
ฉันจะลาออกจากโรงเรียนเงินเดือนพี่ตอนนั้นประมาณ แปดพัน
อืม
พี่มาคิดว่าหนี้สามล้านดอกร้อยละห้าร้อยละสิบ
เพราะหลายเจ้าด้วย
หลายเจ้าด้วย
ที่ไปเอามาครับ
ถ้าอยู่ตรงเนี้ย
อืม ไม่พอแน่นอน
ไม่พอแน่นอนต้องสอนประมาณสองร้อยปีมั้งถึงจะหลุดถูกไหมคะ
คือ <laughs> คือดอกก็หมดแล้ว
ใช่แล้วไม่มันต้องไปออกไปคิดอย่างเดียวว่าออกจากโรงเรียน
ครับ อืม ครับ
ใช้เวลาวันละแปดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงที่มนุษย์เราทำงานได้เนี่ย
ใช่ครับ
ไปทำอย่างอื่นให้มันได้กว่า แปดพัน
อืม
คิดอย่างนั้น
คิดอย่างนั้นเพื่อให้ให้มันหาให้ได้
คิดอย่างนั้น หลังจากนั้นก็ตัดสินใจแม่ร้องไห้ท่ามกลางความคัดค้านของเพื่อน
ครับ อืม ครับผมอืม
ทุกคน พอออกมาแล้วเงินที่มันเคยได้มันก็ไม่ได้
อืม ครับ อ่าใช่
พอมาถึงก็ทุกอย่าง
อืม
ตอนนั้นก็คือความลับถูกเปิดเผยเจ้าหนี้ก็มาหาที่บ้าน
อ่า
เพราะว่าสามีก็เปิดแล้ว
ครับ
ถือว่าบอกให้เรารู้แล้วตอนนั้นเจ้าหนี้ก็มา
อืม มา
มารบกวนเรามากันเยอะ
หลายคนก็มาเยอะเลยอืม
มากันเยอะมาก
ครับ
จนตั้งตัวไม่ติดเลยว่าจะทำยังไงเครียดมากเลยค่ะช่วงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต
อืม ครับ อืม
หลังจากนั้นชีวิตไม่ต้องพูดถึงค่ะแย่
อืม แย่แน่นอนนะฮะเพราะว่าในช่วง
แย่มากๆสิ่งที่ไม่เคยเจอไม่เคยพบในชีวิตก็เจอก็พบ
อืม ครับ อืม
เหตุการณ์ต่างๆนะหลังจากวันนั้นมาเนี่ย
อืม
มันเจ็บปวด
อืม
ทั้งความรู้สึกของคนเป็นแม่มีลูกเล็กๆอยู่สองคน
ครับ อืม ครับผมอืม
กับ ความรู้สึกของคนเป็นลูกแม่ก็แก่
ครับ อืม
เป็นทั้งเส้นเลือดตีบเป็นเบาหวานเป็นความดัน
อืมครับผม
แก่มากแล้ว
ครับ
ล้มป่วยหนักอยู่ด้วย
อืม หลายอย่างมาเข้ามาอีกทีนี้
เข้ามามันสะเทือนใจมากในช่วงนั้นมัน
อืม ครับ
เหตุการณ์ตรงนี้
อืม
แม้นค่าเทอมลูกก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีได้จ่าย
ไม่มีได้จ่าย
จนในที่สุด
ครับ
แย่ไปกว่านั้น
อืม
เงินให้ลูกไปโรงเรียนก็ไม่มี
ครับ
เอ่อเงินซื้อข้าวให้ลูกกินก็ไม่มี
ก็ไม่มี
พี่ทำอย่างไรรู้ไหมพอหลังจากออกจากโรงเรียน
อืม ครับ
พี่ไปรับจ้างล้างถ้วยกาแฟวันละร้อยห้าสิบบาท เริ่มแรกในตอนนั้น
อืม ครับ
ไปไม่ถูกค่ะพอออกจากโรงเรียนชีวิตเราไปโรงเรียนทุกวันพอออกมาเอ้ยฉันจะไปไหนอะเหมือนนกอะ
คือ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ อืม ครับ
ที่อยู่ในกรงแล้วเขาปล่อยมันออกไปมันก็ไปไม่ถูกไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะไปจับอะไรคิดก็วนอยู่ตรงนั้นแหละเพราะทุกอย่างต้องใช้เงินแต่วันนั้นเราลืมไปว่าเราไม่มีเงินทุน
อืม อ่าฮะ ครับ อืม ครับผม อืม ครับ
ไม่มีเงินไม่พอเครดิตไม่มีด้วย
ไม่มีอะไรเลย
จะไปยืมใครที่ไหนก็ไม่ได้แล้วมันมันเต็มแล้ว
ครับผมอืม ครับ
มันหมดแล้วชื่อหน้าเราในหมู่บ้านที่อยู่ด้วยกันในสังคมที่เรารู้จักเขาก็ตาหน้าเราแล้วว่าเราเป็นคนเป็นหนี้
อืม ครับอืม เป็นหนี้
นึกอย่างเดียวว่าไม่เป็นไรไม่คิดฆ่าตัวตายค่ะไม่คิด
อืม อืม
เพื่อนที่ทำธุรกิจหวยด้วยกันน่ะ
ครับ
เขาหนีกลางคืนเลยนะ
อืม
เขาหนีออกจากจังหวัดสงขลา
ครับ
ไปอยู่ที่ชุมพรเพราะไปกลางวันไม่ได้เจ้าหนี้เยอะ
อืม อืม
แต่เราไม่คิด
ครับ
มองไปดูลูกนอนหลับอยู่หน้าทีวีกับแม่
อืม ครับ
เฮ้ยเราไม่เหลืออะไรจริงแต่เรายังเหลืออนาคตเด็กสองคนนี้กับชีวิตแม่เราอยู่
อืม อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ค่ะ
อืม
เราไม่หนีเราต้องสู้
ครับ อืม
คุยกับแฟนอย่างเดียวว่าต่อไปนี้นะเราต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อประคับประคอง
ครับ อืม
อย่าคิดเลยว่าจะหลุดหนี้สามล้านแต่ตอนนี้ช่วงเวลานี้
อืม ครับ
เราทำเพื่อแค่ประคับประคองให้ครอบครัวอยู่ได้เท่านั้น
อืม
ไม่ต้องถึงหลุดหนี้สามล้านไม่ต้องถึงรวย
ครับ
อ่าก็คือทำอะไรก็ทำไปตอนนี้
อืมคือให้ให้มีได้มีข้าวกินมีอะไรกินก่อน
ย่อตัวเอง ก็บอกว่า
ครับ
ตอนนี้เราเหมือนกับล้ม
อืม
พยายามต้องพยุงขึ้นมาให้ได้ประคองตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ ครับ
เหมือนยอมถอยหลังสักสองก้าวเพื่อที่จะกระโดดไปข้างหน้าแต่เชื่ออย่างหนึ่งเราสองคนจับมือเชื่อวันหนึ่งเราต้อง
อืม ครับ อืม ต้องไปได้
ต้องไปได้แล้วเราต้องรวยขึ้นมาให้ได้
อืม ครับผม อืม
นี่คือสิ่งที่คิดหลังจากนั้นค่ะ
อืม ครับ
พี่ตื่นแต่หัวรุ่ง
อืม
ทำข้าวต้มขายไปส่ง
ครับ อะฮะ
ขายข้าวมันไก่ทอดปลาท่องโกขายกาแฟ
อา ครับผม อืม
พอช่วงสายๆเรื่องอาหารเช้าขายเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
ไปขายส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอด
อืม ครับผมอืม
เข้าบ้านเที่ยงคืนตื่นตีสี่เข้าบ้านเที่ยงคืนตื่นตีสี่พี่ผู้ชายก็ใส่ชุดทหารขึ้นท่อนไปช่วยพี่ทำงาน
ครับ อืม ครับผม
เพราะเราบอกว่าเราเราจะต้องเริ่มตรงนี้ให้ได้
ก็คือต้องจูงมือไปด้วยกันนี่แหละ
ยอมรับสภาพเวลาแพ้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้
ครับ อืม
แต่ถ้าเรารับมันไม่ได้เราก็อาจจะฆ่าตัวตายเหมือนหลายๆคนแต่วันนี้เราต้องรับจุดนี้ได้เราเหลืออนาคตลูก
อืม ครับ อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องสู้
อืม นะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ทั้งคุณสมเกียรติเองนะฮะ แล้วก็ทางคุณพี่เองนะฮะ ก็เขาเรียกว่าจับมือไปด้วยกันนะฮะในการต่อสู้เพื่อให้เขาเรียกว่ามีเงินในการใช้ชีวิตไปนะฮะในช่วงเวลานั้นๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงเวลาหนึ่งนะครับมันมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับมันมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะฮะ
ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องพักกันสักครู่หนึ่งรับรู้เรื่องราวในชีวิตไปแล้วนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาการมีชีวิตที่เคยสูงสุด แล้วก็มีชีวิตที่ต่ำที่สุด วันนี้ เธอคนนี้จะมาถ่ายทอดเรื่องราวที่เธอกลับขึ้นมายืนมีชีวิตที่สูงสุดอีกครั้งหนึ่งและถือได้ว่าชีวิตนี้คงไม่มีจุดต่ำสุดอีกแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่แล้วนะฮะที่ผมบอกค้างเอาไว้นะครับว่าเรื่องราวที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยกลับขึ้นมานะครับสู่จุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ชีวิตเนี่ยเรียกได้ว่าล้มลุกคลุกคลานมาแล้วก็จับมือกับสามีมาเพื่อต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับต้องถามคุณพี่ต่อเลยว่าการที่เราล้มไปถึงขนาดนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องลุกกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือแรงบันดาลใจ
ค่ะ
แรงบันดาลใจผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะฮะที่ทำให้ชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยกลับขึ้นมามีแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แรงบันดาลใจของพี่คืออะไรฮะ
ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจนี้นะคะของพี่
ครับ ครับ
พี่เชื่อเหลือเกินว่าความสำเร็จพี่วันนี้ส่วนหนึ่งมาจากแรงบันดาลใจมาจากความฝันตรงนี้ค่ะสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจพี่ตั้งแต่เด็กก็คือความฝันอยากรวย
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็พอมาจากชีวิตที่มาลำบากแล้วก็มาเจอช่วงชีวิตที่แย่
อืม ครับ
พี่ได้เจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์
อืม
ของลูกแล้วก็ของแม่
อ๋อครับ
อย่างเช่น มีอยู่วันหนึ่ง พี่อะ ลูกอะ เวลาใส่รองเท้าไปโรงเรียนอะ
อ่าฮะ
ใส่รองเท้าพละ
อ่า
ต้องสับเปลี่ยนใส่กับเพื่อนข้างบ้าน ซึ่งเป็นลูกของเพื่อนพี่ที่รักกันมากแต่เขามีฐานะที่รวย
อืม ครับ อืมอืม อืมฮึ
แล้วก็เด็กสองคนนี้จะสลับกันใส่รองเท้าพละเพราะพี่ไม่มีเงินซื้อรองเท้าพละให้ลูก
ครับ อืม
แล้ววันหนึ่งลูกบอกแม่วันนี้สอบพร้อมกันนะ
อืมนี่ไง
ทีนี้ตอนนั้นพี่มีตังอยู่ในกระเป๋าแค่สองร้อยบาท
ครับ
แล้วก็วิ่งจะไปยืมเงินข้างบ้านเขาอีกสองร้อย
อืม
เพื่อที่จะไปซื้อพละคู่สามร้อยกว่าบาทให้ลูก
ครับ
ให้ทันลูกไปสอบตอนเช้าวิ่งไปเช้ามืดเลย
ไปสอบอืม ครับ
ไปถึงบอกยืมตังสองร้อย คนนั้นก็สงสาร เขาจะให้ละ
ฮะ
แต่อีกคนนึงขยิบตาอยู่ข้างหลังว่าอย่าให้มันนะ
อ๋อ
พี่เห็นนะ
แต่คือเราเห็น
เห็นอีกคนขยิบตาบอกอย่าให้
อืม ครับ
โอ้โหมันเจ็บปวดมากเลยพี่วิ่งกลับบ้านนะแบบจุกอะแน่นแล้วก็ร้องไห้ชีวิตเรามันแย่ขนาดนี้เชื่อเหรอเงินสองร้อยเพื่อนยังไม่ให้ยืมเลยเพื่อนยังไม่กล้าให้เลยอะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
ตรงจุดเนี้ย เลยมันมีแรงบันดาลใจพี่ไม่คิดอะไรพี่คิดว่าสิ่งนี้คือแรงผลัก
อืม
ผลักให้พี่ก้าวไปข้างหน้ามากกว่า
ครับอืม
ก็เลยเฮ้ยฉันต้องรวยให้ได้
อืม
ฉันต้องฉันต้องอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์ที่สอง
ครับ อืม
ช่วงที่พี่ขายของตื่นตีสี่
ครับ อ่าฮะที่ขายของเยอะๆนะฮะอืม
เข้าบ้านเที่ยงคืน เป็นปีอ่ะ
ครับ
เป็นอย่างนี้จนร่างกายทรุดโทรมเป็นกระดูกทับเส้นนอนโรงพยาบาลโดยที่เดินไม่ได้หนึ่งเดือน
อืม อ่า ครับ อืม
ช่วงนั้นนะคะนอนป่วยที่โรงพยาบาลไม่มีคนเฝ้า
ครับ อืม
ญาติเอาลูกสาวคนเล็กคนโตค่ะ
ครับ
รู้สึกเขาจะอยู่อนุบาลสาม
ฮะ
ไป
อืม
ไปให้พี่ที่ไปเยี่ยมพี่ที่โรงพยาบาล
ครับ
รถยนต์เก่าๆคันหนึ่งซึ่งเหลืออยู่จากไฟนั้นยึดไปอ่ะ
ครับ
ใช้ทำมาหากิน
อืม
พี่ขับไปจอดโรงพยาบาลแล้วตัวเองนอนป่วย
อืม
ไฟนั้นตามไปยึดค่ะ ไปยึดที่ที่โรงพยาบาลต่อหน้าลูกเลยค่ะลูกพี่วิ่งอ้อมไปทางด้านหลังห้องผู้ป่วยไปชะเง้อคอที่ระเบียง
ที่โรงพยาบาลเลย อืม
มองเห็นเขาขับรถเราออกไปจากลานจอดรถโรงพยาบาลลูกวิ่งเข้ามาบอกแม่แม่เขาเอารถเราไปทำไม
ครับ อืม
พี่ร้องไห้น้ำตาพรากพรากพรากออกมาในเตียงผู้ป่วยนะ
อืม ครับ
พี่บอกไม่เป็นไรลูกเขาเอาไปชั่วคราวเดี๋ยวแม่ออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวแม่เอากลับมาให้
อืม ครับ ฮะ
แล้วก็มันหลายหลายเหตุการณ์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่ตั้งแต่
ครับ
พี่ไปขายของ
อืม
ลูกรอ เกือบเที่ยงคืนพี่จะต้องเอาข้าวกลับไปให้ลูกกินที่บ้าน
อ๋อ
ข้าวที่เหลือจากขาย
ครับผม
ของที่เหลือจากเพื่อนเพื่อนขายก็เก็บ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 ใส่ถุงเอาไปให้ลูกกินทุกวันเป็นประจ
อืม ครับ อืม
ไปถึงเด็กก็หลับแล้วหน้าทีวี
ครับ อะฮะ แล้วก็ต้อง
ก็ไม่ได้กินข้าว
อืม
วันไหนที่กลับเร็วหน่อยขายของหมดเร็วหน่อย
ครับ
ก็ได้กิน
ครับ
วันไหนที่ขายของไม่หมด
อืม
ช้าหน่อยกลับมาถึงลูกก็หลับอยู่หน้าทีวีพร้อมทั้งจานช้อนที่ว่างเปล่า
อืม
นั่งเอามาเตรียมรอเพื่อที่จะกินข้าวที่แม่เอากลับมา
อ้อ ครับ มันเห็นแบบนี้มัน
มีอยู่มีอยู่โอ้โหแบบ
โอ้ แล้วมันมันเห็นอยู่ตลอดเวลานะ เป็นปีนะ
ใช่ค่ะมันโทรไปหาพี่ผู้ชาย
อืม
พี่สมเกียรติว่า
ครับ
เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ฉันกลับมาลูกหลับแล้วทั้ง
อืม
และที่แย่กว่านั้นคือเด็กเอาช้อนเอาถ้วยเอาจานมาตั้งรออยู่แล้วก็หลับกันไปข้างๆตรงเนี้ย
มารอ อืม คืออาจจะหลับด้วยทั้งง่วง ทั้งหิวจนคือจนหลับไปอะนะ
ก็เด็กไง สามทุ่มสี่ทุ่มเขาก็หลับไงเหตุการณ์เหล่านี้คือแรงบันดาลใจว่าพี่ต้องสู้
ครับผม ครับ อืม อืม
พี่ต้องรวยแล้ววันนั้นพี่ออกจากโรงพยาบาล
ครับ อืม
สิ่งที่พี่คิดคือพี่จะไม่ทำอีกแล้วทุกอาชีพเพราะฉันทำมาหมดแล้วมันไม่รวย
ครับ อืม
สิ่งหนึ่งวันนั้นมันปิ๊งขึ้นมา
อืม
เครือข่ายเป็นธุรกิจเดียวเท่านั้น
ครับ
ที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะ
อืม
ที่เปิดโอกาสให้กับคนทุกคน
อืม
ไม่ว่าคุณจะจบอะไร
ครับผม
คุณจะมีทุนหรือไม่มีทุนคุณจะเก่งอัจฉริยะรูปหล่อพ่อรวยไม่สำคัญแต่
อืม อืม จะเป็นอย่างไรทุกคนทำได้หมด
เครือข่ายทำได้
อืม
และเป็นอาชีพเดียวที่สามารถทำเงินได้เป็นล้านในระยะเวลาสั้นๆใช่ค่ะ
อืม ก็เลยเกิดความคิดตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอยู่ใน อยู่ในใจลึก ๆ อยู่แล้วด้วย
ใช่
มันปิ๊งขึ้นมา
ปิ๊งขึ้นมา
แล้วมองหรือยังว่าเราจะไปทำที่ไหนอย่างไรตอนนั้น
โทรหาเพื่อนที่เขาอยู่ในธุรกิจเครือข่าย
อืม ครับ
บอกเธอ
อืม
ฉันอยากทำเครือข่าย
ครับ
มีธุรกิจอะไรบ้างเครือข่ายที่เธอคิดว่ามันดี
อืม ครับ อืม
แนะนำฉันหน่อยฉันจะทำ
ครับ
เพื่อนบอกโอเคเธอ
อืม
ดีใจมากเลยเพราะเพื่อนรู้จักเราดี
ครับ ครับผม
ว่าเราทำทุกอย่างเนี่ยด้วยความตั้งใจ
ตั้งใจ
เราเป็นคนจริงจังมากเพื่อนบอกว่าเธอทำได้
ครับ อืม
เธอรวยได้
ครับ
พรุ่งนี้พอดีเลย
อืม
บริษัทจอยแอนคอยสมัยนั้นชื่อว่าเจริญโอสถ
เจริญโอสถ
มาเปิดตัวที่โรงแรมไดอิชิหาดใหญ่
อืม อืมใกล้บ้านเลย
พรุ่งนี้เธอไปฟังเลย
ครับผม
โทรหาพี่สมเกียรติว่า
อืม
ให้นั่งรถทัวร์ลงมาเลยนะคืนนี้
ครับ
พรุ่งนี้จะไปฟังธุรกิจด้วยกัน
อืมครับผม
ที่โรงแรมไดอิชิ
อืม
นั่นคือจุดเปลี่ยนของพี่
อืมก็เลย
ตอนเช้าก็เลยไป
ไปนะครับ ไปฟัง ไปดูเรื่องระบงระบบเรียบร้อย
ไปฟังที่ประชุมค่ะ
อืม
ไปฟังตื่นเต้นแต่ด็อกเตอร์มาพูดสรรพคุณยาน้ำสมุนไพรยงเหิง
อืม
ฟังแล้วตัวเราเองก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อืม ครับ
แต่วันนั้นนึกถึงแม่ค่ะแม่กำลังป่วยหนัก
อืม ครับ
เฮ้ย ถ้าแม่เราได้ดื่ม
อืม
คงดีแน่นอน
อะฮะ
จินตนาการอยากไปให้แม่ดื่มแต่
ครับ
เรามีตังในกระเป๋าแค่สองร้อยบาทขอเงินแม่มา
อืม ครับ
จ่ายค่ารถมาโรงแรมทั้งสองคนนั่งแถวหน้าค่ะ
อืม อาตั้งใจฟังเต็มที่เลย
จับมือกันนั่งฟังประชุมจับมือกันนั่งฟัง
ครับ
หลังจากนั้นแผนการตลาด
อืม
พอเป็นแผนการตลาดเขามาเขียนปิ๊งตรงที่บอกว่าแผนการตลาดระบบไบนารี
ว่า ครับ
สร้างสองสายงาน
อืม
ทั้งสองสายงานแล้วรายได้จ่ายรายวัน
นี่ไง
ตั้งแต่เราเคยสัมผัสมาไม่มีเครือข่ายไหนที่จ่ายรายวัน
ครับผม จ่ายรายวัน อืม
จ่ายรายวันที่ผ่านมารายเดือน
ครับ
เราก็บอกเฮ้ยแล้วบอกว่าคู่ละพันวันละหมื่นห้า
อืม
ปิ๊งตรงนี้
อืม
นี่สามล้านวันละพันถึงหมื่นห้า
คำนวณเลยเริ่มคำนวณแล้ว
โอ้โห
อืม
ใช่เลย
เออ
จับมือกับแฟน
ครับ
ต่อหนึ่งหุ้นส่วนเรื่องธุรกิจนั่งคิดกันแฟนเป็นคนเก่งตัวเลขพี่สมเกียรติเก่งตัวเลขมากแกนั่งคิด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 
อืม ครับ อืม
เสร็จออกจากห้องประชุมวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหัวใจพองโตมากชีวิตที่แห้งแล้งมาสิบกว่าปี
ๆครับ ครับ
วันนั้นมันพองโตมันชุ่มฉ่ำมันบอกไม่ถูกมันมีความหวังขึ้นมาทันที
อืม เนาะ ครับผม
กลับบ้านด้วยหัวใจที่พองโต
อืม
ไม่รู้ถึงบ้านตอนไหน
อืม นั่งคุยกันมาเรื่อยๆครับ
ตื่นเต้นมากนั่งคุยไปถึงบ้านมาถึงบ้านเขียนเลยค่ะกับพี่สมเกียรติ
อืม ครับ
หาแผนเองเลยหนึ่งรหัสหมื่นห้าเราต้องลงสามรหัสจะได้สี่หมื่นห้า
อืม อืมครับ อืม ครับ
อนาคต
อืม
ถ้าเราลงเจ็ดรหัส
ครับ
เราจะมีสิทธิ์ได้วันละแสนห้าพันบาทไปจบอยู่ที่เจ็ดรหัสเจ็ดหุ้นส่วนเจ็ดศูนย์ธุรกิจ
อืม ครับผม ครับ อ้อ
มาดูเงินเท่าไหร่ รหัสละห้าพันต้องซื้อสินค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นเงินสี่หมื่นบาท
อืม
เอาที่ไหน
เอาที่ไหนนี่ไง เพราะตอนนั้นเรายังไม่มี
ใช่
ครับผม
สามีพี่บอก
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไร
ครับ
ไหนไหนเราเป็นหนี้อยู่สามล้าน
อืม ครับ
เป็นเพิ่มอีกสี่หมื่นบาทจะเป็นไรไป
อืม
เธอคิดว่าเธอมั่นใจไหมว่าทำได้พี่บอกทำได้มั่นใจ
ครับอืม
ตรงเนี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นยังไม่ทันกู้ค่ะ
ครับ
บ้านที่พี่อยู่เมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
หลังคารั่วค่ะ
อา
รั่วเต็มไปหมดเลย
ครับ
ไปตรงไหนเวลาฝนตกมีหม้อมีกะละมังมีอะไรที่รองน้ำได้เต็มไปหมดอ่ะ
อา ครับ
พี่ชายมาแล้วก็ส่งเงินมาเห็นสภาพ
อืม อืม
แล้วกลับไปเก็บเงิน
อืม
ส่งเงินมาให้ซ่อมหลังคาบ้านสี่หมื่นพอดีเป๊ะ
อื้อฮือ
ฟ้าคงเปิดทางให้พี่วันนั้น
มันเป็นช่วงเวลาพอดี
พอดี
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัดสินใจยังไงกับเงินสี่หมื่นนี้
เอามาลงทุน อา ทำไงครับ?
ทำยังไง
อืม
มาคุยกับแฟนพี่พี่สมเกียรติบอก
ครับ
ถ้าเธอเอาไปซ่อมหลังคาเธอได้แต่หลังคานะ
อ้อ อา
แต่ถ้าเธอมั่นใจในธุรกิจนี้เธอเอามาลงธุรกิจนี้ได้เจ็ดศูนย์ธุรกิจ
ครับ อืม
เธอมีโอกาสได้หลังคาได้บ้านได้หลุดหนี้เธอเลือกเอา
อืม
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
พี่ต้องเลือกอย่างหลัง
อืม
ไหนๆก็เป็นสามล้านเป็นเพิ่มอีกสี่หมื่น
สี่หมื่น จะเป็นไรไป
ตัดสินใจเอาเงินซ่อมหลังคาบ้านมาลงธุรกิจได้เจ็ดศูนย์ธุรกิจ
อืม ครับผม อืม
นั่นคือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตพี่
ครั้ง อืม ด้วย ด้วยเป็นการตัดสินใจด้วย ด้วยความสุข ด้วยความ
หวัง
หวัง แล้วก็ด้วยความที่
ได้สิ่งที่คาดหวังได้
ที่มองว่าอันนี้แหละมันต้องใช่แน่นอนในช่วงเวลานั้นแน่นอน
ใช่ใช่ คาดหวังได้เต็มที่แล้วก็มั่นใจแล้วก็เชื่อมันสุดๆเริ่มต้นจากเงินสี่หมื่นแล้วก็เพื่อนห้าคน
ครับผมอืม ครับ อืม อืม
ไปชวนสิบคนปฏิเสธหมดบอกมึงไปรวยก่อน
อาใช่ ครับ
เดี๋ยวค่อยทำมึงจนอยู่มึงเป็นหนี้เขามึงใช้เขาหรือยังอ่ามึงมาคุยเรื่องรวย
อืม เออ เดี๋ยวค่อยมา ไปเออ ไป ไปเคลียร์ก่อน เออ
ถูกปฏิเสธ
ครับ
แต่ไปได้คนที่สิบเอ็ด
อืม
เพราะนั้นคิดอย่างเดียวไม่ท้อ
ครับ
หลังจากนั้นปีที่สี่
ครับ
พี่หลุดหนี้สามล้าน ค่ะ
ปีที่สี่
ปีที่สี่ของการทำธุรกิจ เริ่มหลุดหนี้สามล้านก่อนหน้านั้นก็ได้บ้าน
ครับ อืม
ได้รถนิสสันนีโอคันหนึ่งเล็กๆอ่าจากไม่รู้อะไร
อืมครับผมอืม ครับ
ทุกวันนี้ดิฉันมีเครือข่ายอยู่ในประเทศไทยรวมแล้วประมาณ สามแสน กว่ารหัสประมาณสองแสน
ครับผม
กว่าคน
อืม
ทุกวันนี้ชีวิตที่มันเป็นไปแล้วและมันง่ายแล้ว
ครับ อืม
ดิฉันใช้ชีวิตตรงไหนก็ได้บนโลกนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้
ครับ อืม
ปัจจุบันนี้ธุรกิจนี้พูดได้เต็มปากว่ามันมั่นคง
ครับ
ดิฉันจะไม่ทำหรือทำก็ได้แต่ที่แน่ๆคือรายได้เข้าบัญชีทุกหกโมงเช้า
อืม
อัตโนมัติไปแล้ว
ครับ
เนื่องจากเครือข่ายที่ดิฉันสร้างไว้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม ครับ
เพียงแค่สองแสนคนแต่วันนี้ดิฉันเปิดเน็ตดูทุกวันเข้ามาซื้อสินค้าแค่หลักร้อยคนต่อวัน
อืม อืม
ซื้อปุ๋ยบ้างซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อยาสีฟันซื้อสบู่ซื้อมาม่า
ซื้ออะไรก็ใช่ครับ
ซื้อนั่นทุกอย่างโดยเฉพาะที่หาดใหญ่เนี่ยมีผู้ประกอบการเข้ามาในระบบเราเยอะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นใครจะไปจับจ่ายซื้ออะไรมีคะแนน พี วี ให้หมด
อืม
ส่งผลให้ดิฉันมีรายได้เข้าบัญชีทุกวันเป็นวันละหลายหมื่นบาท
อืม
รายได้ของดิฉันปัจจุบันเริ่มต้นเมื่อกี้ถ้าฉันถ้าฟังจากต้น
ครับ
ดิฉันลงทุนซื้อหุ้นส่วนซื้อสินค้ายาน้ำสมุนไพรยงเหิงไปบำรุงสุขภาพแต่ได้ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มา
ครับ อืม
เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ก็ว่าได้
ครับผม
ส่งผลให้ทำกำไรได้จากเงิน สี่หมื่น บาท
อืม
ปัจจุบันนี้เกือบร้อยล้านแล้วค่ะสิบเอ็ดปี
นะครับ
ที่รับมา
อืม
และรายได้ต่อเดือนปัจจุบันนี้ก็หลักล้านเช่นกัน
นะครับ
ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงแค่สิบปีค่ะ
ครับ อืม
สุดท้ายนี้นะคะ
ครับ
จริงๆแล้วนะคะเรื่องราวแห่งความสำเร็จที่นี่
อืม
นะคะ ไม่จำเป็นต้องเก่งค่ะตรงนี้ขอแค่เข้ามาแล้วเรียนรู้
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ทำให้ผู้คนที่นี่ประสบความสำเร็จรวมทั้งตัวดิฉันด้วยดิฉันไม่ได้เก่งดิฉันไม่มีความพร้อมเลยในการเข้ามาในวันนั้น
ครับ
อ่าแต่อะไรล่ะทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จและเพื่อน จอยแอนด์คอยทั้งหมดโดยเฉพาะภาคใต้ประสบความสำเร็จไปแล้วมากกว่าห้าร้อยครอบครัว
อืม
นะคะตรงนี้แค่ระยะเวลาสิบเอ็ดปีของ Joy and Coin นั่นคืออยากจะบอกว่า เครื่องมือค่ะแล้วก็ระบบที่ดีของ Joy and Coin นั่นเองมันเอื้อมันตอบสนองให้พวกเราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายและสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเราเชื่อเหลือเกินค่ะวันนี้ถ้าคุณอยู่ในโซนภาคใต้คุณตัดสินใจเรามีทีมที่เข้มแข็งที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จได้ให้คำมั่นสัญญาค่ะ
ใช่แล้วนะครับ อันนั้นถือว่าเป็นคำตอบที่ดีนะรายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตนะครับก็คุณผู้ชมคงเห็นแล้วว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างไร วันนี้ขอบคุณมากนะฮะพี่ณัฐชุดานะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Just Change เปลี่ยนชีวิตนะฮะวันนี้ผมเชื่อว่าผมมานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะพื้นที่ที่จังหวัดสงขลาผมมาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ซึ่งผมได้ข้อมูลได้แนวคิดได้ความรู้ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายคุณผู้ชมรีบติดตาม ติดตามแล้วก็สนใจนะฮะเราก็อย่าลืมทิ้งอย่าทิ้งโอกาสไปแล้วกันนะครับกลับมาติดตามรายการชัดเจนเปลี่ยนชีวิตกันได้ใหม่นะครับผู้ชมครับทุกๆวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่งทาง เจ ซี ที วี นะครับหรือสามารถรับชมรายการสดๆได้เลยพร้อมๆกันทั่วประเทศนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี ที วี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วจริงๆนะครับผมก๊อปปี้นะครับพี่ณัชชุดานะครับรวมถึงทีมงานทุกคน ลาไปก่อนแล้วจะเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
ก็คือหลังจากตรงนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากที่ได้รับมาแล้วก็ต้องขอบคุณแม่ที่เลือก เจ เอ็น ซี ที่เป็นมรดก คือตอนนี้หนูได้รับมรดกสิ่งนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือทรัพย์สินเงินทองความรักอะไรต่างๆ แล้วก็ได้เป็นอาชีพให้กับหนู หลังจากที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกัน ต้องไปหางานทำหลังจากเรียนจบแต่หนูก็มีสิ่งดีๆรองรับตรงนี้
ภาคภูมิใจกับพ่อและแม่นะคะ ที่ได้มาถึงวันนี้ผ่านความยากลำบากมานะคะ คือต้องขอบคุณธุรกิจ เจ ซี นะคะ ที่ได้วางระบบให้พ่อกับแม่ได้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงครอบครัวของเรา อยากให้ท่านสู้นะคะ ต่อไปเราจะเป็นลูกที่ดี แล้วก็สืบสานธุรกิจของเขาต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ